สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมสรัน ตันติจำนันนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ วันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้พาไปดูกิจกรรม ไม่ได้พามาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราไปทำโครงการ CSR สุขาวัดดีนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เราจะไปร่วมกันบูรณาการทำให้สุขาของวัดเป็นสุขาที่ถูกสุขอนามัย ซึ่งในครั้งนี้นะครับ จะไปที่โครงการสุขาวัดดีที่วัดหาดใหญ่ใน โดยได้ร่วมกันกับทางเทศบาลนครเมืองหาดใหญ่นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลา และการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลานะครับ รวมทั้งบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน และก็ยังมีพันธมิตรร่วมมือที่จะไปร่วมกันบูรณาการสร้างสุขาวัดดีนะครับ ซึ่งมีอีกหลายท่านที่จะไปร่วมกัน ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มครั้งแรกนะครับ ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ที่วัดหาดใหญ่ในนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ชมทางทีวีนะครับ ไปร่วมกันที่จะสร้างสรรค์ทำให้ชุมชนของเราแข็งแรงนะครับ โดยเราจะเริ่มแถลงข่าวกันในวันนั้น วันที่ 10 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกานะครับ หลังนั้นคือก็จะมีการแถลงข่าวเสร็จปุ๊บคือก็จะมีการปลูกต้นไม้นะครับ บูรณาการทำให้พื้นที่สีเขียว รวมทั้งก็ได้จัดทำโครงการสุขาวดี บูรณาการห้องน้ำ ทำให้ห้องน้ำกลับมาดีเหมือนเดิม แล้วก็ถูกสุขอนามัย ซึ่งจะเป็นเดือนแรกของการดำเนินการของโครงการสุขาวัดดีนะครับ ส่วนในเดือนต่อๆไปเนี่ย รอติดตามผลนะครับว่าเราจะไปบูรณาการสุขาวัดดีที่วัดไหนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมครับ